สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาชมพระ อยู่ในกรอบกันนะครับ เพราะว่า เป็นการ จับ เลี่ยมแบบจับขอบพระ เพราะนั้นเอาออกยากนะครับ ไม่ใช่ตลับพระ จริงๆแล้วก็ เห็นว่า มีสมาชิกติดตามผม ก็เป็นร้อยคนแล้วก็เลย อยากจะให้ดูกันนะครับ ความจริงก็ไม่ ก็เกรงใจครับเพราะแต่ว่าผมไม่อยากจะถอดกรอบออกนะครับ แต่ก็อยากจะให้คนที่ติดตามผมเนี่ยได้ศึกษานะครับ ก็คือผ้าหลวงปู่ทวดเนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์ บีนะครับ พิมพ์บีพิมพ์ลึกนะครับ พิมพ์ หลวงปู่ทวดพิมพ์ ใหญ่ลึกนะครับ พิมพ์บี2497นะเป็นรุ่นแรกนะครับ ก็เห็นว่า องค์พระนั้นมีความลึกนะครับ องค์พระนั้นมีความลึก ลึกจริงๆนะครับ ลึกจริงๆ นี่ให้ดูขยายใหญ่นะครับ พิมพ์ทรงก็คงจะดูกันยากนะครับ ก็คงจะไปหาดูในหนังสือกัน แต่ว่าที่ให้ดูคือเนื้อนะครับ เนื้อพระว่า ผิวสีน้ำตาล เนื้อสีน้ำตาลอย่างเงี้ย ก็มีนะครับ แล้วก็หาดูได้ยากนะครับ สำหรับทองที่ปิดพระเนี่ย ก็เจ้าของเดิมเขาปิดมาแล้วก็เลี่ยมไว้อย่างนี้นะครับ พระองค์นี้ก็มีรอยกระเทาะข้างหลังนิดนึง เพราะเจ้าของเดิมเขาทำหล่นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนื้อพระเนี่ยนะครับ ก็จะมีฝ้านะครับ มีฝ้าขาวๆเนี่ย ขึ้นตามผิว ครับ ขึ้นตามผิวเหมือนกับเนื้อสีเทาหรือสีน้ำตาลสีดำเหมือนกันนะครับ เป็นฝ้าบางๆนะครับ เป็นฝ้าบางๆคล้ายๆทาแป้ง บางๆไว้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี มวลสารนะครับ มีเม็ดเนี่ยนะครับ สีน้ำตาล น่าจะเป็นเม็ดกล้วยป่าหรือยังไงไม่ทราบนะครับ เนี่ย นะครับ ที่ให้ดูก็คลิปนี้ก็คืออยากจะให้ดูเนื้อกันนะครับ ว่าหลวงปู่ทวดสีน้ำตาล ผิวสีน้ำตาลอย่างเงี้ยก็มีนะครับ ก็มี นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าพิมพ์บีลึกเนี่ยลึกมากจริงๆนะครับ ดูข้างในเนี่ย ตะแคงอย่างนี้จะเห็นไหมนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังบ้างนะครับ ดูด้านหลังบ้าง เนี่ย พระตอนนี้มีรอยกระเทาะนิดนึงนะครับ แต่ไม่โดนองค์พระนะครับ ไม่โดนองค์พระ ก็คือ เนี่ยก็ข้างๆก็จะร้าวนะครับ ข้างๆเนี่ยจะร้าวไปนะครับ แต่ว่าองค์พระนั้นยังสมบูรณ์อยู่นะครับ คล้ายๆว่ากระเทาะเอียงๆไปนะครับเอียงๆไป ไม่หักนะครับ ไม่หัก รอยร้าวนะครับ เนื้อก็จะรอยแล้วร้าวข้างๆนี้นะครับ นี่ก็จะให้ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อ ว่า เนี่ยนะครับ จะเห็นสีน้ำตาลนะครับ เห็นฝ้า ขาวๆเนี่ย ฉาบผิวอยู่นะครับฉาบผิวอยู่นะครับ นะครับจะเห็นฝ้าน้ำตาลเนี่ยฉาบผิวอยู่ เนี่ยนะครับ แล้ว ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเม็ดนะครับเป็นคล้ายๆเม็ดแร่นะครับเม็ดแร่ เนี่ยเม็ดแร่เนี่ยครับโรยอยู่ตามผิวด้านหลัง นะครับ เรียกแร่กิมเซียวครับแร่กิมเซียว นะครับ เนี่ย นะครับ ผิวด้านหลังก็จะเป็น ออกอย่างนี้เลยนะครับออก ฉ่ำๆนุ่มๆนะครับฉ่ำๆนุ่มๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเม็ดแร่นะครับที่เห็นเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผิว ขยายใหญ่ไปก็จะดูไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ย นี่คือเนื้อผ้าหลวงปู่ทวด2497นะครับ เนื้อสีน้ำตาล นะครับเนื้อสีน้ำตาล พิมพ์ A หูขีดนะหาดูง่ายนะครับแต่พิมพ์ B พิมพ์ลึกเนี่ย ก็ไม่เห็นมีคนไม่เห็นมีคนจะมาไลฟ์ให้ดูนะครับผมก็เลย เห็นมีคนติดตามผมเป็นร้อยคนแล้วก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ เนี่ยแล้วก็ตามผิวเนี่ยในองค์พระเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเป็นใหญ่ๆก็คือเกิดเชื้อรานะครับเกิดเชื้อราหมายความว่า ว่านนะครับ ว่านเมื่อ คนเจ้าของเดิมมาเขาใช้ครับ เมื่อถูกความร้อนอบเหงื่อก็จะเกิดเชื้อราขึ้นนะครับเชื้อราในเนื้อพระนะครับแต่ก็ยุบลงไปแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ ดูด้านหน้าอีกทีนะครับเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ครับเนื้อพระ2497นะครับ เนื้อน้ำตาลเนี่ย นะครับจะเห็นว่าคราบขาวๆเลยครับฉาบเคลือบผิวอยู่ นะครับ เห็นชัดไหมครับ ส่วนความลึกความอะไรนั้นก็ลึกจริงๆนะครับลึกลึกมาก ครับ ไม่งั้นเขาไม่เรียกพิมพ์ใหญ่ลึกเนี่ยจะเห็นหูนะครับเห็นหูอยู่ข้างในเนี่ย นะครับเห็นหูอยู่ข้างใน ลึกบึ๋งเลยนะครับ ถ้าจะ หลังหูอีกครับนะครับ เนี่ยเขาเซาะพิมพ์แกะพิมพ์ได้ลึกมากเขาจึงเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ลึกนะครับ พิมพ์ใหญ่ลึก นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเอามาให้ดูเพื่อให้ศึกษาเนื้อกันนะครับสวัสดีครับ